สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกๆท่านกับผมจ๊อช ฟันธงนะครับวันนี้มีฟุตบอลสามคู่มาเสิร์ฟข้อมูลให้เพื่อนๆเช่นเดิมนะครับทั้งสามคู่ในวันนี้เราก็จะอยู่กันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกทั้งสามคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโคเปนเฮเกนวันนี้จะไปเยือนมัลโม่ดินาโมเคียฟจะเปิดบ้านเราเจอกับปาฟอสนะฮะแล้วก็กลาสโกว์ เรนเจอร์จะเจอกับวิคตอเรีย พัลเซ่นทั้งหมดทั้งสามคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับก็จะเป็นคู่ของมัลโม่ครับจากลีกสวีเดนนะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนจากลีกเดนมาร์กนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอเรดาอารีนาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็ราคาเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาอยู่ที่ราคาเสมอส่วนผลงานในลีกของทั้งสองทีมนะครับฝั่งมัลโม่เนี่ยอยู่อันดับที่สี่ของลีกสวีเดนนะครับแข่งไปแล้วสิบแปดนัดมีอยู่สามสิบสามคะแนนส่วนฝั่ง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนอยู่อันดับที่หนึ่งนำจ่าฝูงอยู่ก็แข่งไปแล้วสามนัดชนะไปสามเกมมีอยู่เก้าคะแนนนะครับผลงาน head to head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดก็เป็นทางฝั่งโคเปนเฮเกนเนี่ยเอาชนะไปได้สองนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นมัลโม่นะฮะเอาชนะไปได้หนึ่งนัดเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มัลโม่นะครับบุกไปเอาชนะ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับส่วนฟอร์มการเล่นเนี่ยห้านัดหลังสุดในทุกรายการมัลโม่ถือว่าฟอร์มโหดอย่างมากนะจากห้านัดชนะมาห้านัดรวดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มัลโม่นะครับเล่นเกมรอบคัดเลือกแชมเปี้ยนลีกนี่แหละเป็นการเอาชนะลีกาสไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนฝั่งทีมเยือนครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะฮะจากห้านัดก็ฟอร์มโหดไม่แพ้กันห้านัดหลังสุดชนะมาห้าเกมรวด โดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โคเปนเฮเกนบุกไปเอาชนะเฟเนเซียไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์นะครับถ้ามองจากผลงานที่ผ่านมาถือว่าทั้งสองทีมนะครับโคจรมาเจอกันในช่วงที่ทั้งสองทีมฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับมัลโม่ก็ฟอร์มโหดเอาเรื่องชนะมาห้าเกมรวดแล้วก็มัลโม่นะทำเงินได้สี่เกมจากห้าเกมนะครับส่วนฝั่งโคเปนเฮเกนเนี่ยชนะมาห้าเกมรวดเช่นเดียวกันแล้วก็โคเปนเฮเกนเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาห้านัดเนี่ยทำเงินได้สามเกมนะแล้วก็พาลบไปสองเกมเรียกได้ว่าถ้าว่ากันถึงการทำเงินเนี่ยฝั่งมัลโม่เนี่ยผลงานดูดีกว่านะซึ่งอย่างที่บอกนะครับทั้งสองทีมเป็นทีมชั้นนำของลีกตัวเองเนี่ยมัลโม่ก็การเล่นในบ้านถือว่ามีผลงานการเล่นในบ้านยอดเยี่ยมจริงๆนะสังเกตนะฮะมัลโม่จากห้านัดหลังสุดในบ้านนะไม่แพ้ใครเลยนะครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็ชนะได้ถึงสี่เกมส่วนฝั่งโคเปนเฮเกนเกมเยือนก็ดูดีไม่แพ้กันเลยนะครับจากห้านัดเนี่ยเกมเยือนของโคเปนเฮเกนเนี่ยชนะได้สี่เลยนะแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกม บวกกับผลงานในลีกทั้งสองทีมก็ถือว่าทำผลงานได้ลีกได้ยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ผมว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันแล้วก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่บอลคู่นี้จะไปออกสามหน้าไม่ว่าจะเป็นมัลโม่ชนะโคเปนเฮเก้นชนะหรือว่าไปออกที่หน้าเสมอเรทเปิดมาเนี่ยเป็นราคาเสมอส่วนตัวผมมองว่าวันนี้มัลโม่จะได้เปรียบเล็กน้อยจากการที่ได้เล่นในบ้านนะครับจากราคานี้เนี่ยถ้าจะมองหาผู้ชนะในเก้าสิบนาทีคู่นี้ผมมองว่ามัลโม่ที่ได้เปรียบจากการที่ได้เล่นในบ้านผมว่าวันนี้มัลโม่มีโอกาสที่จะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะฮะก็อยู่ในรอบที่สามนะนัดแรกจะเป็นคู่ระหว่างดินาโมเคียฟจากยูเครนนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปาฟอส เอฟ ซี จากไซปรัสคู่นี้จะเตะกันที่สนามมอเตอร์ลูบินอารีนาจะเป็นสนามกลางนะครับแล้วก็จะเป็นสนามกลางที่ประเทศโปแลนด์นะและจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งตรงนะครับ เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ดูเหมือนว่าบางสำนักก็เป็นทางฝั่งดินาโมเคียฟต่อที่ราคาครึ่งลูกบางสำนักก็เป็นดินาโมเคียฟนะต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์นะตอนนี้ราคามาอยู่ที่ดินาโมเคียฟต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับส่วนผลงานที่ผ่านมาผลงานในลีกนะฝั่งดินาโมเคียฟเนี่ยมีเกมลีกไปแล้วหนึ่งเกมก็ชนะไปหนึ่งเกมมีอยู่สามคะแนนนะครับส่วนฝั่งปาฟอสเนี่ยลีกไซปรัสเนี่ยยังไม่เปิดฤดูกาลนะครับส่วน head to head คู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้งสองทีมจะได้ฟาดแข่งกันนะครับผลงานที่ผ่านมาฟอร์มห้านัดหลังสุดฝั่งดินาโมเคียฟนะครับชนะมาสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ดินาโมเคียฟบุกไปเอาชนะเวเลสมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนฝั่งปาฟอสเนี่ย ก็ชนะมาสองแล้วก็เสมอไปสามเกมจากห้าเกมหลังสุดปาฟอสไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ปาฟอสนะฮะบุกไปเอาชนะมัคคาบี้เทลอาวิฟมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ครับคู่นี้ครับถ้ามองถึงฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าทั้งสองทีมถือว่าฟอร์มดีนะปาฟอสนี่ไม่แพ้ใครมาแล้วห้าเกมหลังสุดนะแต่ว่าเกมทางการของปาฟอสเพิ่งจะมีสองเกมหลังเป็นการที่เสมอกับมัคคาบี้เทลอาวิฟแล้วก็ไปเอาชนะมัคคาบี้เทลอาวิฟในถิ่นของมัคคาบี้เทลอาวิฟได้ หนึ่งศูนย์ ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะดูดีนะส่วนฝั่งดินาโมเคียฟเนี่ยเกมลีกเปิดไปหนึ่งนัดแล้วนะครับแล้วก็รอบก่อนหน้านี้นะครับเคียฟไปเจอกับฮัมลุนสปาร์ตันมาแล้วก็เป็นเคียฟนี่แหละเอาชนะได้ด้วยสกอร์ทั้ง สามศูนย์ สอง นัดเลยนะครับก่อนที่จะมาชนะเวเลสไป หนึ่งศูนย์ เนี่ยเรียกได้ว่าฟอร์มของดินาโมเคียฟชั่วโมงนี้ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะแล้วก็จากสามนัดหลังสุดเคียฟนะสังเกตนะ clean sheet ได้ทั้งสามนัดเลยนะครับถ้ามองที่ฟอร์มการเล่นเนี่ยทั้งสองทีมผมว่าฟอร์มดูดีด้วยกันทั้งคู่แต่ถ้ามองที่ชื่อชั้นเนี่ยดินาโมเคียฟดูเหนือกว่าค่อนข้างจะเยอะจริงๆนะครับฉะนั้นก็ไม่แปลกที่เรทราคาจะเปิดมาค่อนข้างจะสูงราคาเปิดมาที่ฝั่งเคียฟเนี่ยต่อที่ราคาครึ่งลูกด้วยความที่เป็นรอบคัดเลือกที่เตะสองนัดนะครับใครขึ้นชื่อได้เป็นเจ้าบ้านก่อนเนี่ยผมว่าจะใส่แหลกแน่นอนถึงแม้ว่าเคียฟเองนะครับจะไม่ได้เล่นในบ้านของตัวเองนะชั้นคนนี้ผมมองไปที่ดินาโมเคียฟไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็ม ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับเรามาปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกในรอบที่สามนัดแรกนะฮะจะเป็นคู่ระหว่างกลาสโกว์ เรนเจอร์จากสกอตแลนด์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิคตอเรีย พัลเซ่นจากลีกเช็กคู่นี้จะเตะกันที่สนามเพียปาร์คนะฮะจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาเนี่ยบางสำนักก็เป็นฝั่งเรนเจอร์ต่อที่ราคาครึ่งกับลูกบางสำนักก็เป็นเรนเจอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่เรนเจอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกส่วนผลงานในลีกนะครับฝั่งกลาสโกว์เรนเจอร์เนี่ยอยู่อันดับที่เก้าของลีกสกอตแลนด์นะแข่งไปแล้วหนึ่งนัดเสมอไปหนึ่งเกมมีอยู่หนึ่งแต้มส่วนฝั่งวิคตอเรีย พัลเซ่นอยู่อันดับที่เจ็ดของลีกเช็กนะแข่งไปแล้วสองนัดชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครมีอยู่สี่คะแนนนะครับผลงาน head to head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเรนเจอร์ชนะมาหนึ่งแล้วก็เสมอไปถึงสี่เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เรนเจอร์ไปเสมอกับมาเชเวลมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งส่วนฝั่งพาวเซนครับฟอร์มห้านัดหลังสุดพาวเซนนะชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่วิคตอเรีย พัลเซ่นบุกไปเอาชนะเซเวตมาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ครับถ้าว่ากันตามฟอร์มเนี่ยก็ถือว่าทั้งสองทีมก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีนะฝั่งกลาสโกว์เรนเจอร์เนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยเป็นการผ่านพานาธิไนกอสแบบค่อนข้างจะหืดขึ้นคอนะเสมอทั้งสองนัดก่อนที่ฝั่งเรนเจอร์นะจะผ่านมารอบนี้ได้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับวิคตอเรีย พัลเซ่นเป็นการผ่านทีมเก่งจากลีกสวิตอย่างเซเวตมานะซึ่งพาวเซนเนี่ยนัดแรกแพ้มาก่อนนะครับก่อนที่จะมาชนะเซเวตในบ้านของเซเวตไป สามหนึ่ง ลูกได้เสียดีกว่าทำให้พาวเซนนะผ่านมาเล่นรอบนี้ได้อย่างที่บอกครับผลงานของทั้งสองทีมก็ถือว่าค่อนข้างฝืดแต่เรนเจอร์เนี่ยฝืดกว่านะเรนเจอร์ออกไปหน้าเสมอซะส่วนใหญ่เลยนะครับในช่วงหลังนี้นะซึ่งถ้ามองถึงภาพรวมของทีมเนี่ยผมมองว่าทั้งสองทีมค่อนข้างจะสูสีกันพอสมควรเรนเจอร์เองก็เครื่องยังไม่ร้อนส่วนฝั่งพาวเซนก็ผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีแต่จากราคาที่เปิดมาเป็นกลาสโกว์เรนเจอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมมองว่าทีมเยือนอย่างวิคตอเรีย พัลเซ่นนะยังมีดีและยังมีของอยู่ผมอ่านว่าวันนี้วิคตอเรีย พัลเซ่นจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสามคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้งสามคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับและทั้งหมดทั้งสามคู่ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับมัลโม่กับ เอฟ ซี โคเปนเฮเก้นคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่มัลโม่คู่ที่สองดินาโมเคียฟกับปาฟอสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นดินาโมเคียฟต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ดินาโมเคียฟคู่ที่สามกลาสโกว์เรนเจอร์กับวิคตอเรีย พัลเซ่นคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเรนเจอร์เจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองมาที่วิคตอเรีย พัลเซ่น กับผมจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่าน ถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้ สำหรับวันนี้ผมจอก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ